ไม่แต่เห็นว่าคุณไพอาบอกว่าอะไร บอกว่าเรามีแล้วเหรอบ้านเรายังไม่มี
อ๋อคุณยูนะเขามีครับมีมีมี
มีแมว
มีแมวเป็นของเป็นของคู่ใจ
เป็นของตัวเอง <laughs> มีแมวเป็นของตัวเอง
แล้วก็จะขโมยแมวของชาวบ้านมาแล้วตัวหนึ่ง ความไม่คู่สี่ตัวห้าตัว
เมียมีเมียพี่ก็มา
ถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่ม
ถ้าเมียไม่มา เมียไม่มีแทมแทม
ี
เดี๋ยวจะอัดเดี๋ยวจะอัดคุณบอลพูดไว้แล้วส่งให้แฟนคุณบอล
แท้แดมแท้แดมแท้แดมแท้แดแท้แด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 มแท้แดแดม
อืม
<laughs> โสดเฉพาะคืนนี้ <laughs> ได้ไหม
เดี๋ยว
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ให้อยู่ให้อยู่
<laughs> เออ ตอนนี้เห็นทีไม่โสด <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปแฟนฟังอยู่โดนตบเลย
ในช่องแชทเนี่ย ไม่ต้องผมอ่านแล้วนะครับเดี๋ยวเขาไม่จริง
เอ้า
อะไรเหรอ
โอ้ยกระโดดลงมาตาย
อันนี้ก็โง่ไปไหม
โง่
โอ้ยโง่จริงเห็นราคาจริง
แรงแรงอันนี้แรงจริง
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นแล้วไม่เห็นแล้วจะด่าจริงเห็นแล้วโอ้โหเหี้ยคาจริง
บอกกูจะกระโดดลงมาทำบ้าอะไร
ไม่เป็นไรแบบเหลือแค่บล็อกเดียวใช่ไหมแล้วเรามาชั้นสามอ่ะ
อืม
แล้วไม่โดนเลยตกตา
ดีมาก เอาละทีนี้ต้องทำเครื่องอันนั้นละ ในส่วนของเอ่ออันนี้ ทีนี้คุณไซเกอร์ผมเออผมจะวางแผนแบบนี้นะครับพี่หนาช่วยดูผมดูนิดหนึ่งนะก็คือว่าคุณ